แจ้งข่าวด่วนโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 เปิดลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคม 63 ยอดใช้จ่ายครั้งนี้ได้ถึง 3,500 บาทเลยทีเดียวครับ และมีการขยายระยะเวลาของโครงการไปจนถึงมีนาคม 64 เลยทีเดียวครับผม และสำหรับผู้ที่ได้เฟส 1 อยู่แล้ว ก็จะมีการต่ออายุให้อัตโนมัติครับ และได้เงินเพิ่มเข้ามาอีก 500 บาท เป็น 3,500 บาท เช่นเดียวกันครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเงื่อนไขคนละครึ่งเฟสที่ 2 ซึ่งมีกำหนดการออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคม 63 คาดว่า 6 โมงเช้าเช่นเดิมนะครับ สิทธิ์ในครั้งนี้อยู่ที่ 5 ล้านสิทธิ์ด้วยกันท่านผู้ชมอีก 5 ล้านคนนะครับสำหรับผู้ที่พลาดนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 ไป รอบนี้ได้ถึง 5 ล้านคน ก็อย่าลืมเข้ามาลงทะเบียนกันนะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 63 และรอบนี้ก็มีวงเงินนะครับให้มานะครับถึง 3,500 บาทเลยทีเดียวครับผู้ชม สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 64 เลยทีเดียวครับ ทั้งคนที่ได้เฟส 1 อยู่แล้ว แล้วก็คนที่ได้เฟส 2 ที่จะมีการลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับผู้ชมครับก็มีแหล่งข่าวยืนยันนะครับ ซึ่งจากที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับ เนื่องด้วยภาวะวิกฤตโควิด -19 นะครับหรือศบศนั่นเองนะครับ ก็มีการประชุมกันวันที่ 2 ธันวาคม 63 ออกมาแล้วนะครับ ในการเคาะเบื้องต้นว่าจะมีการอนุมัติโครงการนะครับ เปิดโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 รอบใหม่นะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 63 ซึ่งจะมอบสิทธิ์ให้ถึง 5 ล้านคนเลยทีเดียวครับ เพิ่มเติมจากเดิมนะครับ ซึ่งเฟสที่ 1 นั้นได้ 10 ล้านคนใช่ไหมครับ เฟสที่ 2 ให้ 5 ล้านคนครับท่านผู้ชม และสำหรับคนที่ได้เฟสที่ 1 อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการต่ออายุอัตโนมัตินะครับให้นะครับ โดยเพิ่มได้รับเงินเพิ่มเข้ามาอีก 500 บาทครับผม และก็จะมีการขยายระยะเวลาของโครงการคนละครึ่ง ทั้งเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 ออกไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 64 เลยครับ สรุปข่าวก็คือนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 จะเปิดลงทะเบียน เวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 16 ธันวาคม 63 ครับท่านผู้ชม และก็โครงการนี้นะครับ โครงการเฟสที่ 2 นี้ มีวงเงินให้ 3,500 บาทครับ และใช้จ่ายได้ไปจนถึง 31 มีนาคม 64 ครับผมสำหรับคนที่ได้เฟส 1 อยู่แล้วนั้นนะครับ ก็จะมีการต่ออายุให้อัตโนมัตินะครับ และเพิ่มวงเงินจาก 3,000 บาทเป็น 3,500 บาทครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับเงื่อนไขนี้นะครับ น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่านี่เป็นที่ประชุมของศบศล่าสุดวันที่ 2 ธันวาคม 63 ครับ และก็จะมีการนำเข้าที่ประชุมครับ เพื่อให้ครม.เห็นชอบอีกครั้งหนึ่งประมาณสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชม คาดว่าประมาณวันที่ 9 ธันวาคมน่าจะรู้ผลที่แน่นอนว่าจะมีเงื่อนไขตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบ และถ้าใกล้วันลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ผมก็จะมากระตุ้นท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า ใกล้ลงทะเบียนแล้วนะ มีการเปิดลงทะเบียนแล้วนะ จะให้ท่านผู้ชมไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ หากมีการถามข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับ ก็จะรีบมาตอบตามข้อมูลที่มีอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ